สวัสดีครับผม อันนี้อยู่บนสะพานพระรามเก้านะ จะมาถ่ายให้ชมบรรยากาศ สะพานพระรามเก้าฝั่งขวามือก็จะเป็นสะพานพระรามสิบครับ อันที่วิ่งอยู่นี่คือเป็นสะพานพระรามเก้า ฝั่งขวานะครับ ฝั่งนู้นยังไม่เปิดนะครับ สะพานพระรามสิบจะมี มังกร มังกรหรือ น่าจะเป็นมังกร ไม่ใช่พญานาคนะ ตัวพญานาคกับมังกร มังกรหรือพญานาคนี่แหละครับ อยู่นู่นฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือ แต่ผมอยู่ ผมอยู่เองอยู่บนสะพานพระรามเก้าครับ แต่สะพานพระรามสิบอยู่ขวามือครับ เขาเปิดเป็นสะพานพระรามสิบเลยนะ มีชื่อแล้วนะครับ อันนี้ติดข้างเสานี่สะพานพระรามเก้า อันนู้นก็ติดข้าง ข้างเสานู้นก็สะพานพระรามสิบ แต่เขาเขียนตัวหนังสือไว้อ่านไม่ออกนะครับ ไม่รู้ว่าอะไร อ่านไม่ออกจริงนะ ทดอะไรทุกอย่าง ความรู้น้อยครับ อันนี้มุ่งหน้าไปบางนาครับ ไปบางพลีอ่ะ แยกซ้ายนี่ก็ไปดินแดงนะครับ อันนี้ลงจากสะพานพระรามเก้ามา ก็มุ่งหน้าบางนา ไปบางนาก็ได้ครับ ไปดินแดงก็ได้ครับ ไปรามอินทราก็ได้หมดครับ แต่ว่าเป็นมันจะเสีย หลายต่อหน่อยครับ เดี๋ยวนี้ ไปทางไหนก็ไม่มีหลงหรอกครับ เพราะว่า มี จี พี เอส ครับผม ถามว่า จี พี เอส ก็แม่นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าไม่ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราหลงนี่ จี พี เอส ถ้าบอกหลงนี่คือ ถ้าเขาบอกเลี้ยวเราไม่เลี้ยวนี่จบเลย หรือว่าสัญญาณขาด สัญญาณไม่ดีนี่ไปเลยครับ วนคนละทิศละทางเลย อันนี้บนบรรยากาศบนทางด่วน มุ่งหน้าบางนา คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ